สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเมนูแกงคั่วไก่พริกแกงใต้ วัตถุดิบก็จะมีไก่สด กะปิพริกแกงใต้ มะเขือพวง น้ำปลา น้ำตาลทราย ผงนัว ใบมะกรูดฉีก น้ำเปล่า ต่อมาจุดแก๊สใช้ไฟกลางตั้งกระทะ กระทะเริ่มร้อนใส่น้ำเล็กน้อย นำไก่สดที่ล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำลงไปรวนให้สุก วันนี้ใช้เป็นส่วนหน้าอกไก่กับสะโพกไก่นะครับ เราได้สะโพกไก่มาเราเอากระดูกออกหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ หน้าอกก็หั่นเหมือนกันนะครับ เราก็จะรวนไปเรื่อยๆให้ไก่สุก วันนี้ใช้ไก่1 กิโล 2 ขีดนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เร่งไฟแรงได้เลยนะครับ ใช้เวลารวนไก่ไปสักพัก ไก่เริ่มสุกนำกะปิพริกแกงเผ็ด ลงไปคนให้ละลายเลยนะครับ พริกแกงละลายเข้าเนื้อดีแล้ว เราก็จะเติมน้ำเปล่า 300 ml เสร็จแล้วเราก็จะแกงต่อ 7 นาที ระหว่างที่รอ 7 นาทีนี้เราก็ไปบุบมะเขือพวงนะครับ ให้เขาแตก นำมะเขือพวงที่เราบุบ ใบมะกรูดฉีก ปรุงเครื่องด้วยน้ำตาลทราย น้ำปลา ผงนัว คนทุกอย่างให้เข้ากัน ที่เรานำมะเขือพวงไปบุบก็เพราะว่าเราใช้เวลาผัดไม่นาน น้ำแกงเขาก็จะแทรกซึมเข้าไปในมะเขือพวงได้ง่ายนะครับ แล้วก็มะเขือพวงเขาก็จะกรอบด้วยนะครับ เมนูนี้ทำไม่ยากครับ เครื่องปรุงก็ไม่กี่อย่าง จะทานเป็นกับแกล้มหรือกับข้าวก็ได้หมดเลยนะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ